มื้อนี้เก่งก็มาเรียนวิธีใส่หัวผ้าถุงจ้า ใส่ไปแล้วสามผืน ผืนที่สี่นี่ ผืนที่สี่ใส่ ตอนมาใส่มันก็ลืมคือเก่าเนาะจ้า เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดต่อเนื่องเนาะ <laughs> บัดทีนี้ อั่น ผ้าถุงผืนนี้ผืนที่สี่แล้วจ้า แต่ว่า อ่า ก็ยัง คันบอกก็ยังสามารถเฮ็ดได้อยู่จ้า แต่ว่าคันสิให้เฮ็ดเอาเองเลยก็ลืมขั้นตอน เพราะว่ามันอาทิตย์หนึ่งมาเรียนแต่เสาร์อาทิตย์เนาะจ้า ก็ลืม ก็ต้องได้ย้ำคำทวนความจำอยู่ตลอด ครูตุ้มก็บอกว่าเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้จ้า ประมาณนี้ก็เอาเคมีเย็บใส่ผ้าขนาดสี่นิ้วก่อนจ้า พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาทาบกับหัวผ้าถุงที่เราจะใส่นะคะ ทาบแบบนี้ บัดทีนี้เราก็เย็บให้มันติดกัน เย็บขอบ เย็บระหว่างขอบของเคมีสีขาว อย่าเย็บขึ้นหรือเย็บลงเด้อจ้า เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้หัวกระโปรงบ่สวยนะคะ นี่เราก็เย็บจ้า พอได้ได้แล้วทาบทาบใส่กันได้แล้วเราก็คือเย็บ บัดนี้หัวผ้าถุงสองข้างมันจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้า เพราะว่าข้างหนึ่งมันสิใส่ตะขอตัวผู้ อีกข้างหนึ่งมันจะใส่ตะขอตัวเมียจ้า ประมาณนี้ สองข้างจะบ่เท่ากัน เราต้องเบิ่งว่าข้างใด อ่า ใส่ตัวผู้ ข้างใดใส่ตัวเมีย ประมาณนี้เนาะจ้า มันก็สิมีวิธีเฮ็ดตัดหัวเวลาปริ้นออกมาน่ะ ให้เฮ็ดแบบใดมันสิมีวิธีของมันอยู่ อันนี้คือเย็บให้มันติดหัวก่อน แล้วเราจั่งค่อยสิไปพับกลับการขั้นตอนของการเข้าหัวนี่ก็ยากคือกันจ้า หลายขั้นตอนกว่าสิได้ผ้าถุงออกมาผืนหนึ่ง ราคาตัดสี่ร้อยบาทถือว่าคุ้มมากจ้า เพราะว่าให้เก่งเฮ็ดนี่เก่งว่าผืนละหกร้อยเก่งก็ยังว่าถูกอยู่เนาะ เพราะว่ามันสั่วมันสิได้แต่ละผืนเนาะจ้า สั่วสิได้แต่ละขั้นตอนออกมา นี่คือการสิเย็บแล้วก็ปริ้นเด้อจ้า บัดทีนี้ปริ้นทางมาเพื่อให้มัน อ่า เป็นหัวผ้าถุงประมาณนี้จ้า แล้วอีกทางหนึ่งก็ก็ได้ปริ้นคือกัน แต่มันเย็บบ่คือกัน ตัวผู้กับตัวเมียจะเย็บบ่คือกันนะคะ ตะตะขอแต่ละข้างจะบ่คือกัน ก็เลยเก่งก็เลยบันทึกไว้ท่าเบิ่งคลิปจ้า